วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าการบิณฑบาตโดยเฉพาะการบิณฑบาตวันเสาร์ตามโครงการวันเสาร์ใส่บาตรตลาดริมแควยนต์วิถีเมืองท่าขนุน สำเร็จเรียบร้อยลงด้วยดี คำว่าสำเร็จเรียบร้อยลงด้วยดีก็คือไม่โดนฝน ทั้งๆที่ตอนเริ่มเดินบิณฑบาตเมฆก็ดำติดหัวมาแล้ว หลังจากที่กลับมาและฉันเช้าแล้วก็ยังมีงานฉลองผู้ที่สอบได้ประโยคบาลีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสังกัดสำนักศาสนศึกษาวัดท่าขนุน ซึ่งจัดโดยคณะครูผู้สอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีวัดท่าขนุน นำโดยพระมหาจักรพงศ์ปัญญาทีโป เปรียญธรรมหกประโยคอาจารย์ใหญ่ประจำสำนักศาสนศึกษาแผนกบาลีวัดท่าขนุน ซึ่งในเรื่องของการรับพระราชทานตั้งเป็นมหาปริญญานั้น กระผมอาตมาภาพที่เป็นคนโบราณถือว่าเป็นเรื่องมงคลใหญ่ของชีวิตควรค่าแก่การภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับตัวกระผมอาตมาภาพเองนั้นเมื่อได้รับพระราชทานผ้าไตรจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ตอนแรกก็เก็บบูชาขึ้นหิ้ง ไม่กล้าที่จะใช้ แต่ได้รับการเตือนจากพระเถระเจ้าคณะปกครอง ว่าท่านหวังบุญหวังกุศลจึงได้ถวายมาให้ ขอให้ใช้ฉลองเป็นพระราชกุศลด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะถึงเวลาตากก็ไม่ให้ต่ำอย่างเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นของมงคลสูงสุดในชีวิตประการหนึ่ง ดังนั้นในส่วนของพระภิกษุผู้สอบได้ประโยคบาลีของสำนักศาสนศึกษาแผนกบาลีวัดท่าขนุน จึงพึงสังวรว่า เราได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นการกระทำแล้วฉลองพระเดชพระคุณได้ เราต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด รำลึกอยู่เสมอว่าพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานลงมานั้น เป็นสิ่งมงคลสูงค่าแก่ทั้งตนเองและครอบครัว เป็นสิ่งที่จะชี้นำชีวิตของเราให้เดินไปในทางที่ดีในทางที่ถูก ก็คือเดินไปตามคันลองพระธรรมวินัยซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตั้งเอาไว้ จึงจะสมกับที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชศรัทธา แต่งตั้งให้เป็นพระมหาปริญญา ถือว่าเป็นการได้รับการยกย่องจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่ในประเทศของเรา เป็นเรื่องที่เป็นมงคลและหาไม่ได้อีกแล้ว เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึง บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องหัวจะปวดในวงการสงฆ์ของเรา ก็คือทางคณะสงฆ์ธรรมยุต มีประกาศห้ามการสวดปาติโมกข์เป็นภาษาไทย พูดง่ายๆก็คือให้สวดตามประเพณีนิยมเป็นภาษาบาลีต่อไป เนื่องเพราะว่ามีวัดดังบางแห่ง ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามาก ท่านอาจจะคิดน้อยไปหน่อย ในเรื่องของประเพณีที่ยึดถือสืบๆกันมาหลายร้อยหลายพันปี จึงได้ตั้งใจสวดปาติโมกข์เป็นภาษาไทย โดยใช้อัตโนมติก็คือความคิดความเห็นเฉพาะตัว ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เหมาะที่ควรแก่ยุคสมัยมากกว่า แต่ในเมื่อไม่ใช่เรื่องที่คณะสงฆ์ท่านเห็นด้วย จึงมีประกาศออกมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็คงจะก่อให้เกิดดราม่ากันอีกไม่น้อย เนื่องเพราะว่าท่านก็มีบริวารยศ ก็คือลูกศิษย์ลูกหามาก ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือว่าฆราวาส กลายเป็นสร้างความแตกแยกขึ้นในวงการสงฆ์ ถ้าหากว่าท่านประกาศตัวแยกออกไปทำสังฆกรรมเองเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นก่อให้เกิดสังฆเภทในหมู่สงฆ์ของเราทันที เป็นเรื่องที่อันตรายสุดๆ เพราะว่า คนที่ทำสังฆเภทนั้นมีทุคติคืออเวจีมหานรกเป็นที่ไปอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนอีกเรื่องหนึ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงส่งมาให้จากจังหวัดราชบุรี เป็นดราม่าพระชงกาแฟ แต่ด้วยความที่ว่าพระท่านหน้าตาดีไปหน่อย ก็เลยมีพวกสิ้นสติไปคอมเมนต์ประมาณว่าอยากจะกินกาแฟด้วยอยากจะกินคนชงกาแฟด้วย ในลักษณะแบบนี้ก็คือการคอมเมนต์แบบขาดสติ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นปูชนียบุคคล ไม่รู้ว่าอะไรคือปุถุชน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นจะไปหวังอะไรกับบุคคลในพระพุทธศาสนาของเรา ว่าจะช่วยกันสร้างความเจริญ ไม่ช่วยกันถล่มให้พระพุทธศาสนาจมดินลงไปก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว กระผมอาตมภาพเองอยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ต้องถือว่าโชคดีมากๆ เนื่องเพราะว่า ชาวพุทธในที่นี้ส่วนใหญ่นั้นก็คือพี่น้องมอญพม่ากะเหรี่ยง ซึ่งมีความเคารพในพระพุทธศาสนาแบบเก่าๆ ก็คือยึดมั่นในทานศีลภาวนาตามแบบที่หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสั่งสอนกันต่อๆมา ดังนั้นในช่วงที่เหตุการณ์ต่างๆในพระพุทธศาสนาโด่งดังไปในทางเสียหาย พี่น้องเหล่านี้ก็ยังคงทำบุญใส่บาตรตามปกติ ไม่มีลดน้อยถอยลง ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่อื่นเป็นอย่างนั้นหรือไม่ จำพวกประเภทเข้าไปคอมเมนต์ว่ากูเลิกทำบุญนานแล้ว แบบนี้แหละที่กูไม่ทำบุญ ก็คงจะเป็นประเภทดีแต่พูดหรือที่เรียกกันว่าเกรียนคีย์บอร์ดเท่านั้น ก็คือไปคอมเมนต์เอามันโดยไม่ได้คิดว่ากำลังก่อทุกข์ก่อโทษให้กับตัวเอง ด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่า ท่านทั้งหลายสำนึกได้แก้ตัวทันก็ถือว่าเสมอตัว ถ้าสำนึกไม่ได้แก้ตัวไม่ทันขอขมาพระรัตนตรัยไม่ทัน ก็คาดว่าทางเบื้องล่างคงเตรียมต้อนรับน้องใหม่ในเวลาอีกไม่นาน เรื่องต่อไปเป็นงานของวัดท่าขนุนช่วงสิ้นเดือนนี้ ก็คือการบวงสรวงไหว้ครูประจำปีและเป่ายันเกราะเพชร ซึ่งต้องบอกว่าห่างหายไปค่อนข้างจะนาน แต่ว่าปีนี้มีวันเสาร์ห้าคือวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำสองครั้ง และได้รับคำสั่งให้จัดงานทั้งสองครั้ง แปลว่าปีนี้สถานการณ์ประเทศชาติหรือสถานการณ์ของโลกคงจะไม่ดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ที่มากล่าวถึงในที่นี้ก็คือบรรดาท่านทั้งหลายซึ่งจองที่พักมาภายในวัด ขอเรียนถวายท่านที่เป็นพระภิกษุสมณเณรและบอกกล่าวแก่ญาติโยมทั้งหลายว่าที่พักภายในวัดนั้นมีน้อยมาก ถ้าหากว่าใครมาก่อนก็ได้ที่พักก่อน ใครมาทีหลังคงต้องไปหาที่พักทางภายนอก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเต็มตั้งแต่อำเภอไทรโยค อำเภอทองผาภูมิไปยันอำเภอสังขละบุรี ญาติโยมส่วนใหญ่มีส่วนที่มาพักอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีกันทุกปี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านทั้งหลายควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องจองที่พักล่วงหน้าเอาไว้ก่อน สมัยนี้การจองออนไลน์หรือจองทางโทรศัพท์เป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก อย่าได้หวังว่าจะพึ่งที่พักภายในวัด เพราะส่วนใหญ่ก็แทบจะต้องจับซ้อนกันให้ท่านทั้งหลายเพียงพอจะมีที่พักแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางวัดสันโป่ง เมดิเทชั่น เซ็นเตอร์ ฮกซุน ราชอาณาจักรนอร์เวย์ ขออนุญาตเปิดวัดรับญาติโยมให้เข้ามาร่วมพิธีรับยันเกราะเพชรตามเวลาของทางวัดท่าขนุน ซึ่งก็คงต้องลบห้าชั่วโมง เนื่องเพราะว่าราชอาณาจักรนอร์เวย์นั้น เวลาช้ากว่าเมืองไทยประมาณห้าชั่วโมง ก็แปลว่าในขณะที่เมืองไทยของเราเริ่มการเป่ายันเกราะเพชรตอนสิบโมงเช้า ทางด้านวัดสันโป่ง เมดิเทชั่น เซ็นเตอร์ ฮกซุน ก็จะต้องพร้อมและเตรียมที่จะภาวนารอรับการสงเคราะห์จากพระท่านในเวลาบ่ายสามโมงของที่นั่น ก็ขออาศัยเสียงนี้แจ้งให้กับญาติโยมทางด้านโน้นได้ทราบ ว่าพยายามบวกลบคูณหารเวลาให้ตรงกันหน่อย แล้วขณะเดียวกันก็เผื่อเอาไว้สักห้านาทีสิบนาที พูดง่ายๆว่าเกินดีกว่าขาด อีกเรื่องหนึ่งก็คือกระผมอาตมาภาพเพิ่งจะฟื้นจากอาการไข้ ลูกกิฟนางสาวอันตราลักษณะ ก็มานิมนต์ให้ไปขี่อูฐชมแหล่งโอเอซิสที่เรียกกันว่าทะเลสาบจันเซี่ยว ที่เส้นทางสายไหมประเทศจีน ซึ่งเป็นสถานที่ที่อาตมาภาพอยากจะไปเป็นที่สุดแห่งหนึ่ง พูดง่ายๆว่าหลับตาลงก็ยังมองเห็นทะเลสาบจันเซี่ยว แหล่งโอเอซิสที่อยู่ยั้งยืนยงมาเป็นพันๆปี แต่ว่าถ้าหากว่าร่างกายไม่แข็งแรง ก็ไม่ควรที่จะร่วมขบวนไป โดยเฉพาะครั้งนี้จัดว่าเป็นทริปปิด เราต้องการแค่รถตู้เดียวเท่านั้น ถ้าใครคิดจะร่วมทาง ก็รีบติดต่อลูกกิ๊บไปทางเติมเต็มทราเวลเป็นการด่วน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้